ดีครับพี่น้อง พบพ้อกันกับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยครับ กับวิถีควายของคนเลี้ยงควายนะครับ มื้อนี้ก็เป็นช่วงตะเว็นตกดินแล้วพี่น้อง ตะเว็นค่ำคล้อยลงแล้วครับ เวลา 18 นาฬิกากว่าๆ นะครับ มื้อนี้ก็มาเอาควายเข้าคอกครับพี่น้อง ควายเข้าคอกได้เวลา หลังจากที่เพิ่นเล็มหญ้านะครับ เล็มหญ้าตั้งแต่บ่าย 2 บ่าย 3 โมงนะครับ ก็สิได้เวลาเข้าคอกแล้วนะครับ เล็มหญ้ากินต้นข้าวแน่นะครับ นี่พี่น้อง นี่นะครับ เบิ่งครับ ส่วงเต็มแล้วพี่น้อง ส่วงเต็มอ้วนตุ้ย เบิ่งพี่น้อง แน่นๆ ครับ แน่นๆ เลยนะครับ นี่คือวิธีการเลี้ยงควายของผมนะครับ ก็คือปล่อยเล็มหญ้านะครับ ยามมื้อแลงกินเฟือง แล้วก็มีหญ้าเฮาที่เฮาปลูกไว้นะครับ นี่เบิ่งครับพี่น้อง ส่วงเต็ม เพิ่นว่าส่วงเต็มคือควายอิ่มนะครับ ฮ้นแล้ว ฮ้นอยากลงน้ำแล้วพี่น้อง เบิ่ง เพราะว่าได้เวลาแล้วเนาะ ได้เวลาค่ำแล้ว ลงกินน้ำแล้วก็ลงแมบน้ำก็เข้าคอกนะครับพี่น้อง นี่ละ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ วิถีชีวิตของคนเลี้ยงควายเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจพี่น้องคือเก่านะครับ พี่น้องสู่คู่สู่คนที่เกษตรกร คนที่เลี้ยงควายนะครับ ย่างยอดเนี่ย อยากไปกินน้ำแล้วบ่ครับ เต็มจุลูแต่ละตัว อ้วนๆ ทั้งนั้นนะครับ ราคาก็ลงไปโลดนะครับ เฮาเลี้ยงไว้หลายๆ พุ่นล่ะพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ ตัวแรก นี่ครับ ตัวแรกของคอกนะครับ ที่เอามา เป็น นี่พี่น้อง เป็นแม่ลูกอ่อนนะครับ เป็นแม่ลูกอ่อน ตัวแรกชื่อว่าดอกคูณนะครับ ชื่อดอกคูณ อันนี้เป็นตัวที่สองนะครับ เป็นโคมที่สองที่เฮาซื้อมา เป็นควายตู้พี่น้อง ซื้อควายอยากเลี้ยงซื่อๆ ฮู้จักว่าควายตู้มัน อันนี้นะครับ เขาว่าราคาบ่ดีเนาะ ควายตู้เนาะ นี่คือภาพบรรยากาศตอนแลงๆ เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ฝนตกไปเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนนี้บ่แม่นตกดอก ฝนริน พอรินๆ เนาะพี่น้องเนาะ ให้หญ้ามีแฮงขึ้นแหน่จักหน่อยนะครับ ดินซุ่มจักหน่อยนะครับ บางหม่องบางบ่อนกะหลังคาก็ไปจนหยัง จนอันนี้เบิดนะครับพี่น้อง แต่ว่าทางเขาวงเมื่อคืนนี้กะพอรินๆ นะครับพี่น้อง แต่ว่าฟ้าฮ้องแฮงนะครับ ก็พอได้อันนี้กันไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ หลังจากที่เล็มหญ้าเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิพาควายไปลงน้ำแล้วก็เข้าคอกนะครับพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนะครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องผู้ติดตามที่เข้ามาติดตามช่องของเฮานะครับ ที่ให้ความเมตตานะครับ กับช่องพายุเขยภูไทนะครับ คอควายเลี้ยงคอคนเนาะพี่น้องเนาะ พอๆ กันมื้อละเล็กมื้อละน้อย ถามว่าสร้างรายได้ได้ละบ่ ยังอยู่พี่น้อง ยังอยู่ ยังสร้างบ่ทันได้ ผู้ติดตามก็ผ่านแล้ว เหลือแต่ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ เอาฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แน่พี่น้อง เป็นกำลังใจช่องของเฮาให้ได้มีรายได้จักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ให้ได้รายได้จักเล็กจักน้อย ถ้าบ่มีพี่มีน้องเบิ่ง ถ้าบ่มีพี่มีน้องให้ความเมตตา มันก็ไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ขึ้นอยู่กับพี่กับน้องที่สิเห็น สิมีความเมตตาให้ช่องของเฮานะครับ ให้เบิ่งคลิปหรือแชร์คลิปให้นะครับ ก็นี่แหละครับ วิถีบ้านๆ บ่แม่นช่องดังช่องใหญ่นะครับ บ่มีการตัดต่อ บ่มีการใส่เอฟเฟกต์อิหยังนะครับพี่น้อง ถ่ายแล้วก็อัพลงเลยนะครับ บ่ได้มีหยังมากมายคือช่องอื่นเพิ่นนะครับ เพราะว่าช่องใหญ่ๆ เพิ่นก็มีทุนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมีทุน เพิ่นสามารถจ้างคน อันนี้ได้ จ้างคนเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง ถ่ายคลิปถ่ายหยัง อันนี้เฮ็ดเอาเองผู้เดียวพี่น้อง ถ่ายผู้เดียว เว้าอยู่ผู้เดียว เนี่ย ถ่ายอยู่ผู้เดียว เว้าอยู่ผู้เดียว อ่ะ พี่น้อง ไปเฮา พาพี่พาน้อง พาควายเข้าคอกเนาะพี่น้องเนาะ บัดทีนี้เนาะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ แก้เสื้อควาย เอาไปไปไป อย่ากวนกัน ได้เวลากลับคอกแล้วเฮา ไปลงแม่น้ำซะก่อน นี่แหละครับ <laughs> บรรยากาศตอนแลงๆ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ควายลงน้ำ อีกแม่ใหญ่แม่หนึ่งกะพู้นพี่น้อง ฮ้องอ้วกอ้วกอ้วกอยู่พุ้น ไปไปเฮาไป ฟ้าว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  ไปไปไป ไปพุ้น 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 ไปสัตว์หนองเฮาพุ้น ไป ไป นี่ก็คือภาพบรรยากาศควายเข้าคอกอยู่สวนของเฮา ฟาร์มของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ หาแล้ว หาแล้ว ฝนก็บ่แฮงดอก แต่ว่าก็พอมีน้ำ น้ำสระเฮาแน่ น้ำสระน้ำฝนเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามที่รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมพายุเขยภูไทเขาวงกะขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับ